สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ ทยอยเข้าหลังเวทีแต่ละคนสองคนครับพี่น้องครับ เป็น อย่างเนาะ ร้องเพลงบ่ ต้องไปฟังเอาพี่น้องครับ
เอาม่วนเด้
เอาลองละลอง
มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมานางให้หวนพอกันตันครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวันอายบ่หันอวยใจขึ้นคงลงหินคอยก่อนหน่อยก่อนใหญ่ยังหาสองอายแนมได้กะบ่เห็น
มันผิดลิขสิทธิ์บ่วะ ผิดอยู่ งานเข้าแล้ว แต่เฮา นี่ครับพอดีลิขสิทธิ์ นี่แต่ลิขสิทธิ์ มาแล้ว แม่โดม
ขอได้อยู่บ่มีแก้ว
คือเฉียดคือหยังแท้ อ่างตะวันงามเนาะ
บ่งามจังไหนเนาะว่าสิเป็นแม่ติ
เว้ย
สวยและรวยมาก
เออ
แล้วก็รักตันมาก
เฮ้ย
กว่าฮ๊อดดี้
ตันบอกว่าให้ไม่ขอเงินกับแม่โดม
บอกตันส่งบัญชีเลย
40 บาท ฮะ
ส่งบัญชีเข้ามาเลยได้เยอะกว่า40
บอกโอ้ยบอก
บาท
บัญชีฮ๊อดดี้ได้ไหม
ฮอตบัญชีฮ๊อดดี้เหรอ
เออ
ได้แต่ไม่โอน
ได้ <laughs>
ไปสิ
แต่นายเนาะแม่กินข้าวหรือยัง
กินข้าวไปลูก ยังไม่ได้กินเลย
กินแน่กินแน่ที่เป็นลมเป็นยัง
ฮะ ตัวไม่ต้องบอก
เป็นพวกนั้น
ถ้ามาเป็นโรคมันมีน้ำแม่
มาเตรียมมาไว้แล้ว
ตายเลย
ว้า อันนี้คืออย่างนี้เสบียง
เสบียง
โอ้
ข้าว สมพักบองประแดกมะขามหวานมีเมด
สมพักบองประแดก ครบทุกอย่าง
ถ้วยซ้ำ
ครบทุกอย่าง
กล้วยเอ็มร้อย
บ่ท่านได้มีแต่คนมากินเป็นหมู่
รอน้องตันไง
อ๋อน้องตันกินแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรเราไปกิน
เหลือฮ๊อดดี้ทีวีใส่ยังไม่กิน
ฮอตดี้ ยังไม่กินเหรอ
ยังไม่กิน
ว่าแล้วแต่
<laughs> ก็แล้วแต่กันนะ อันนี้สินั่น ห้างสรรพสินค้าหลังเวทีเฮาครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนมากกับมาลอยกินอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับยามเพิ่นขึ้นเต้น ลอยเอาทีละอันสองอันเพิ่นบ่จัก ผู้ใดหิวข้าวหิวหยังกันนี่แหละครับข้างหลัง ดึกๆขี้คร้านออกไปข้างนอก แต่ว่าการที่เราบ่ออกไปข้างนอกก็ดีครับบ่ปลอดภัยดีครับ แต่ว่าอยู่ทางในก็บ่ปลอดภัยคือเก่าล่ะครับ ขึ้นหน้าแล้วไปเนาะครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ ว้าว โอ้โห
ก็มาโบ๊ะบ้าขัก
โอ้ โห สวัสดีครับโอ้โห
โบโบโบ
ตอนนี้กำลังสร้างบ้านนะครับเรา
ตลกหน้าเจ้าของบ่
อุ้ยกระจกแม่คือวินเทจแท้กระจกแม่
โอ้จะทำให้ตะกี้เนาะ
เนาะวินเทจแท้ว่าหาซื้ออยู่ไสเนาะ ไปตรงทางไกลๆ อะไรสดตัวครับทั้งแต่งหน้าทั้งไลฟ์สด สงสัยสิบ่ว่างครับ นะครับ ข้าวหอมครับไปนะแชทหาผู้บ่าวครับนัดกันมาแลงเดี๋ยวเด้อเต้นแล้วสิออกไปหา นี่นะครับวิถีชีวิต พี่น้องแดนเซอร์เรา พู้นน่ะ แต่ละคนนะครับเนาะ เพิ่นน่ะแม่ยายปอแม่ยายปอนอนเทิงเปล โอ้ยนอนสูงว่าแม่นนกเนาะ นอนสูงว่าแม่นนก ให้มันห้อยหัวลงมาอีเกียคักๆล่ะ <coughs> นี่พี่น้องครับฟังกับไฟทั้งคน ทางพี่เป็นบอสพี่อังเปา ผู้จัดการมาเดี่ยว กำลังกินข้าวอยู่พี่น้องครับ ขนครับขนที่ทางพี่ขน ออกมาทางพี่ก็มาเจอเพลงครับก็เลยโคจรกลับขึ้นทางเก่าก็แล้วกันนะครับ จบแบบเท่ๆแล้วทางคน ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องอีกบ่โดนบ่นาน ไปทางหลังเต็นท์ดีกว่านะครับเนาะ คนจังหลาย มาทางนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด <coughs> โอ้ย จักยามใดสิกินน้ำโคกได้เนาะ
เป็นหยัง
อยากกินน้ำโคกแหม
เป็นหยัง
มันอันนี้มัน คอแหบ
เออบักลาลากระซื้อมาแม่กินแทนก็ได้แม่กินกะอิ่มบักลา
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวรอบดึกจั่งสิมากินดอกรอบดึก
ลากินหยัง รอบเดึกก็ซื้อเนี้ประเดิมให้เขาได้เงินเน่
ถ้าก็กินข้าวซุมหั้นนี้มันสิเย็นก่อน
แอบดีดีเด้นี่
แอบจั่งใดเดี๋ยวนี้มาลอย
แอบรอบเดึกรอบเดึกบัดนี้ก็ไปไหนบ่มาจะเทื่อ
เอานำเพิ่นอยู่ยามเพิ่นขึ้นเต้นน่ะ
อยากจะเสียเงิน
แม่ลุงครับ
สวัสดีค่ะ
สวยที่สุดเว้าซื่อซะแดนเซอร์ผู้หญิงที่สวยที่สุดในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงณตอนนี้
ค่ะ
ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาเปรียบกับเราได้อยู่ครับพี่น้องครับ ปีหน้านี้ หัวหน้าว่าสิส่งประกวดนางนพมาศ
เฮ้ย นั่งประมาณเผาเดี๋ยว
รับรองเลยว่า
รับรองเลยว่าเท้าเท้า
<laughs> กินแล้วไปเขา
บอเลยจ้ากำลังสิหากินอยู่
กำลังหากินกำลังเตรียมสิ่งเตรียมของ
ของ
เตรียมสิ่งเตรียมของนะครับ
ค่ะ
นะครับ พอหลอดก็อยู่สิล่ะครับกับเด็กหน่อยเด็กแหลก เนี่ย เฮ้ยโดบแล้วบัดนี้โดบแล้วเว้ยบ่ได้ เติมพลังนี่ครับ นับไปเลยครับ5 นาทีรับ อีหลี อีหลีห่วยนอนลองงองรวดนี่5 นาที
รับจริงๆ
รับดีปะยัง นะครับ อันนั้นน่ะเบอร์สเตอร์รูดเห็นบ่อันนี้คือตัวอย่างนะครับหลังกินกาแฟด้วยนั่น หลังจากกินกาแฟแล้ว5 นาทีครับอาการก็สิเป็นจังซี่ล่ะ นะครับน้องๆเป็น น้องๆแดนเซอร์นะครับ เพิ่นสิพากันกินข้าว ได้อะไรกินเด็กๆต้มปลาโอ้ครับอาจกินเส้าหันต้มปลาให้กันล่ะ
ต้มปลา
พากันหาสมบัติติให้ยังไง คนหาสมบัติ ครับโด สวัสดีครับ
พี่มันมีคนตามาจุเนี่ย
ไปเอาน้ำไอ้นะ
ได้พี่อยู่ไหน
นี่โยปาน โอเคครับ มาอีกแล้วครับต้มปลาบ่ ต้มปลาบ่น่า เมนูเดียวกันเท่ามัน ครับบรรยากาศข้างนอกอะ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง เต้นกะอุ้ยฝุ่นกลางไปพุ่นนะครับ เดี๋ยวจะวิสักยกกล้องขึ้นสู่เบิง นะครับมันฟิวตลาดนัดจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ โอ้ หลายให้ หลายให้หลายขาด คุณนะ ไปเฮาพี่น้อง
เก็บหอกเก็บหอกกับพี่
ครับ จะมาเอาใหม่เร็ว เอาละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์กศิลาพี่น้องเพียงสำนีนะครับผม มวนซืนโฮเซลต้องกันหมดแรงที่บ้านผือ ตำบล บ่จักอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับพอกันมาแรงนะฮะหน้าเวทีนี่ครับพี่น้อง จวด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  ครับผม พูดได้ล่ะ
มาเด้อกินข้าวครับ
เอากินเลยครับผม
พระเอกโอ้ยเป็นเด็กสิไปซุ่มไพ่กันได้ก่อน
<laughs> สวัสดีครับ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  โอ้ยมันเป็นกินเขาอันนี้เขาเอิ้นเนื้อย่างอันนี้ บะบุ
ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์
ย่างเนื้อตัวนี้มันกินเขาย่างเนื้อเอาครับเชิญแสบเชิญแสบ โอ้พูดนะพี่น้องเขา เอาพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ